ตอนนี้ต่อ ค่ะ มันกินมันต่อนะคะ เห็นไหม จะย่างมันสุกแล้ว จะให้ดูมัน เนี่ย ย่างกินได้ไปอันหนึ่งละ ดูนะ เดี๋ยวจะปอกให้ดู มันจะอร่อยแค่ไหน มันม่วง เขาเรียกว่า สรรหากิน <laughs> ว่างๆ เดี๋ยวจะปอกก่อน โอ้ย ยังไม่เท่าไหร่ ยังไม่เท่าไหร่นะคะเนี่ย เดี๋ยวต้องย่างอีก ต้องย่างอีก เขาเรียกว่ายังไม่เต็มที่ ต้องใจเย็นๆ ยังไม่ระอุ ยังไม่ระอุ ดูที่อันนี้ หัวใหญ่ไป โอ้โห สุดยอดเลย เนี่ย จะให้ดูชิ้นนี้นะคะ นี่มันระอุแล้ว มันร้อน มันร้อนเลยจับไม่ถนัด มันจับไม่ถนัด นี่ไงคะ ย่างไฟแล้วเห็นนะ นี่ไง ผ่าออกมา มันก็จะเป็นอย่างนี้ อร่อยมากเลย อร่อย อร่อย ก็เรียกว่าสรรหากิน ย่างมันม่วง จะตักให้ดูอีกนะคะ อย่างเงี้ย น่ากินนะ ยังไม่เต็มที่ ยังไม่เต็มที่ ต้องให้เขาระอุเต็มที่ก่อน อีก รอให้เขาเต็มที่ ยังไม่สุกเต็มที่ เดี๋ยวให้มันเต็มที่ก่อน โอเค เอาลงเตาใหม่นะเนี่ย ก่อนเนาะ โอเค